สวัสดีค่ะ เทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ เย่กราฟมาถึงเป้าที่โค้ชวางไว้แล้วนะคะ เห็นไหมดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่ follow buy ตามโค้ชตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ ก็สบายใจไทยแลนด์เนาะนะคะ ก็เดี๋ยวกราฟจะขึ้นไปนะคะ test นะคะ <coughs> จะขึ้นไป test นะ จะขึ้นไป test นะคะ 2,713 ถึง 2,732 เลยนะคะ 2,732 เลยนะ อะเรามาดูกันนะจ๊ะ <coughs> โอเค ก็ถ้ามองในมุมไกลนะคะมองในมุมไกลสัก M 30 M 30นี่โห <laughs> บอกเลยนะคะว่ากราฟจะไปถึงนู้นเลย 2,769 2,780 2,796 ถึง 2,008 เลยนะ เออ นะคะ ถ้ามองในมุมของ M 30นะคะ แต่ว่ากว่าที่กราฟจะไปถึงจุดนั้นนะ กว่าที่กราฟจะไปถึงจุดนั้นอาจมีย่อมี test เนาะ อาจมีย่อมี test ทีนี้การย่อการ test อะเราต้องไปดูที่ไหน เราต้องไปดู time เล็กก่อนนะคะ ว่าเขาอะทำพฤติกรรมอย่างไรนะเขาทำพฤติกรรมอย่างไรนะคะ ตอนนี้กราฟได้มีการย่อ <coughs> มีการย่อทำโครงสร้างของ pattern นะคะ เหมือนว่าจะมี <coughs> มีโครงสร้างประมาณนี้ แต่เหมือนว่านางจะเบรกไปแล้วนะ ถ้าเอามุมนี้นางเบรกไปแล้วนะ เดี๋ยวก็ retest กลับมา ถ้าเกิดว่า test กลับมาไม่ได้ต่ำไปกว่า 2,707 หรือว่า 2,706 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะเปิด buy ขึ้นไปได้นะคะ เออ แต่ถ้ากราฟลงต่ำกว่านี้ กราฟลงต่ำกว่านี้นะ ลงต่ำต่ำกว่านี่เลย 2,706 ต่ำกว่า 2,706 แสดงว่าเขาจะลงมา take ที่ 2,702 ถึง 2,697 98 นะคะ ประมาณนั้น เนาะ แสดงว่าเขาจะลงมา take ตรงนี้ 2,693 ถึง 98 นะคะเขาจะมาโซนนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเขาเบรกนะ สมมุติว่าเขาลงมา แล้วเบรกเปรี้ยงนะคะ เบรกราคา 2,606 อะไรเงี้ยนะ 2,606 605 อะไรลงมาแล้วก็รีไม่ขึ้นนะคะ เขาจะลงมาเทข้างล่างนะคะเขาจะลงมาเทข้างล่างนะแต่ถ้าเกิดว่าเขาลงมาได้แค่ 2,707 อะไรเงี้ย 707 708 อะไรตรงนี้แสดงว่าเขาจะขึ้นต่อนะคะ เขาจะขึ้นต่อนะคะ ก็คือส่วนหนึ่งมันก็ลำบากใจนิดนึงตรงที่ว่ามันชน trend line แล้ว มันชน trend line แล้วนะคะ ก็อาจจะมีโครงสร้างเพื่อที่จะทะลุ trend line นี้ไป แล้วก็ไปถึงเป้าที่ 2,725 เนาะ 2,725 26 ตามโครงสร้างใหญ่ที่คิดไว้นะคะ ตามโครงสร้างใหญ่ที่คิดไว้คือ 2,025 ใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอกนะคะ แต่ถ้ากราฟวิ่งไกลๆก็ได้ 2,732 32 เลยนะคะ มาดูอันนี้ อันนี้ที่โค้ชวัดไว้ โค้ชวัดไว้ว่านางจะไปที่ใดเล่าอ้าว 2,716 เนาะ 16 29 ใช่ไหม 16 29 34 ก็ประมาณนั้น ไกลสุดที่ 2,769 นะคะ อันนี้คิดตามไหน คิดตามนี้ค่ะ คิดตามนี้นะคะ คิดตาม cup handle นี้ คิดตาม cup นี้ก็ถึงนี่เลยเหมือนกันนะคะ ถึงนี่ 2,722 ถึง 25เท่ากับเมื่อกี้แหละนะคะ คืออย่างไรก็ตามนะคะ โค้ชคิดว่าค่ะ เขาน่าจะต้องขึ้นเนาะ น่าจะขึ้นนะคะ ขึ้นไปโซนนู้นแหละ โซนบนเนาะ แล้วก็เกิดว่าถ้าวัดจาก volume ใหญ่นะ volume ใหญ่ก็นู่นเลย 2,769 นะคะ จะไปตรงนู้นเลยนะจ๊ะ โอเคนะคะ ก็สำหรับโค้ชยังคงมองเป็นขาขึ้นเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเรามาดูที่ M30 นะ มาดูที่ M30 ปรากฏว่าเป็นไงคะ นู่นเลยจ้า 2,777 2,848 นะคะ คือเป้าหมายที่เขาจะไปถึงนะคะ นั่นคือเป้าหมายที่เขาจะไปถึงนะจ๊ะ ถ้ามาดู H1 H1 ก็โอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยนะคะ ก็คือยังไงก็ตามนะคะ กราฟเป็นเทรนขาขึ้นค่ะนะ กราฟเป็นเทรนขาขึ้นให้เรา follow ตามทิศทางของกราฟเราจะปลอดภัยนะคะ แต่ว่าให้เรารอจังหวะที่มันลงมาลึกๆเนี่ยนะคะ อย่างเงี้ย อย่างเมื่อคืนที่โค้ชให้เรา buy อะค่ะ 72 เอย85 เอยอะไรเงี้ย เนี่ย พวกเนี้ยเรา buy ได้หมดเลย แต่ย่อลงมาเดี๋ยวเราดูอีกนิดนึงนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ว่าเขาเนี่ยสามารถทะลุได้หรือเปล่า ถ้าทะลุ 2,706 700 อะไรเงี้ยเขาก็จะมาประมาณ 703 700 อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยทำโครงสร้างขึ้นไปใหม่นะคะทำโครงสร้างขึ้นไปใหม่ สายเสี่ยงเนาะเออสายเสี่ยงเราก็สามารถ buy ได้นะ แต่ว่าอยากให้รอสัก700อ่ะอยากให้รอสัก700 703ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะปลอดภัยหน่อยนะคะ ให้เขาย่อมาลึกๆอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เราถึงจะค่อยเข้า buy แต่สำหรับขา sell ก็โค้ชไม่เล่นนะคะโค้ชไม่เล่น sell เพราะว่าการขึ้นค่อนข้างรุนแรงนะคะมีโอกาสติดนะคะ ก็เลยไม่เล่น sell นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับโค้ชเนี่ยโค้ช follow buy นะคะโค้ช follow buy แล้วก็ถึงเป้าละถึงเป้าที่ว่านี่ไง2,700 2,711ถึงละถึงหมดแล้วนะคะ ทุกกราฟที่วิเคราะห์เอาไว้ กราฟนี้ยังไม่ถึงนะคะ2,737 2,751 54 69ยังไม่ถึงนะคะ ซึ่งเป็นเป้าหมายต่อไปที่เขาจะไปถึงนั่นเองนะคะ โอเคค่ะนะคะ แล้วก็เจอกันคืนนี้เหมือนเดิมเลย วันนี้โค้ชไปทำบุญถวายสังฆทานมาตั้งแต่เช้าเลยเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ขอให้ได้กำไรกันเยอะๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ